ช่องสามเฮกตึก เรตติ้งกลเกมรักก่อนลาจอล้มยักษ์เต็มเต็ม เรียกว่ายิ่งฉายยิ่งสนุกเข้มข้น แถมกำลังจะลาจอในคืนนี้แล้วสำหรับกลเกมรัก ผลงานดันพระนางหน้าใหม่ของช่องสามนำโดย มิ้นท์รันรวี ประกบคู่สองหนุ่ม ไอซ์พานุวัฒน์อู กิตติพล ร่วมด้วยนักแสดงสาวสวยเดนิสเจลีลชาคปุลที่ประสบความสำเร็จเกินคาดแจ้งเกิดให้ยกเซต สำหรับเรตติ้งคืนวันพฤหัสบดีที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมซึ่งเป็นตอนก่อนลาจอก็ทำนิวไฮอีกครั้ง คว้าไป สี่จุดศูนย์ และขึ้นแท่นละครหลังข่าวที่มีเรตติ้งสูงสุดประจำวัน เอาชนะ แม่โขง ของช่องเจ็ดที่ทำเรตติ้งได้ไปที่ สามจุดสี่